ผมนายซาการียา สะอิ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสประกอบไปด้วยอำเภอระแงะอำเภอจะแนะอำเภอสุขิรินพรรคภูมิใจไทย พระราชบัญญัติงบประมาณในปี 2569 ในมาตรา 27 เป็นในส่วนงบประมาณของศูนย์อำนวยการจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ ศอบต.เนี่ยได้รับงบประมาณ 1,103 ล้านเศษนะครับถูกปรับลดอยู่ที่ 9 ล้านบาทเศษนะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่า 1 ก็คือแผนความมั่นคงนะฮะ126 ล้าน แล้วก็แผนยุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหาผลกระทบต่อความมั่นคงเนี่ย976 ล้าน 976 ล้านนี่แหละครับที่โดนปรับลดไปนะฮะเป็นค่าปรับปรุงศูนย์อัจฉริยะทางอุตสาหกรรมฮาลาลนะฮะตำบลบ่อทองนะฮะหนองจิกปัตตานีนะฮะในปีที่ผ่านมานะครับงบประมาณของศอบต.เนี่ยจะอยู่ในงบบูรณาการซะส่วนใหญ่นะฮะซึ่งผมเองก็อยู่ในอนุงบประมาณที่ผ่านมาด้วยนะครับปี 68 นะฮะไม่ใช่ปีนี้ แล้วก็ปีนี้ก็ได้เป็นที่ปรึกษา ปีนี้เนี่ยจะแตกต่างจากปีเดิมๆ ปีที่ผ่านๆมาก็คือจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ 1 ก็คือเป็นงบบูรณาการ 2 ก็คืองบฟังก์ชัน ซึ่งอยู่ในกระทรวงทบวงกรมต่างๆทำไมเนี่ยปีนี้เนี่ยเราถึงต้องแยกงบประมาณ เนื่องจากว่าถ้าเป็นงบบูรณาการเนี่ยทำให้สสหรือกรรมาธิการเนี่ยสามารถตรวจสอบงบประมาณที่ซ้ำซ้อนได้ครับท่านประธานจะเห็นได้ว่างบประมาณเนี่ยถ้ามันอยู่แตกไปเนี่ยเราไม่รู้เลยว่างบประมาณตรงไหนทำอะไรบ้างไปจุดไหนบ้างนะฮะและทำให้เข้าใจถึงกระบวนการบูรณาการในหลายๆภาคส่วน เพราะคาดการณ์ว่าปี 70 เนี่ยกำลังทหารหรือด้านความมั่นคงจะลดลงเนี่ยทำให้ต้องพิจารณาแบบฟังก์ชันปกติมากขึ้น แม้ว่ากำลังทหารจะลดลงก็จริงแต่กำลังอื่นๆ เช่นกำลังตำรวจกำลังอส.ก็มีเพิ่มขึ้น และการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้การันตีเลยครับว่าความรุนแรงจะลดลง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีเรื่องปัญหาเนี่ยบาดเจ็บล้มตายของข้าราชการเพื่อนอส.ตำรวจชาวบ้านเองเยอะแยะไปหมดเลยครับท่านประธานทุกคนทราบดีนะฮะว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมาก การที่สส.สามารถเข้าไปในการตรวจสอบงบประมาณเนี่ยเกิดการบูรณาการทำให้ทราบถึงงบประมาณว่าไปที่ไหนบ้างนะฮะอันนี้เป็นข้อสังเกตที่ฝากไว้นะครับท่านประธานมาที่มาตรา 27 นะฮะในส่วนงบศอบต.ที่อยู่ในแผนยุทธศาสตร์ที่บอกว่าถูกปรับลดลง9 ล้าน 1 แสนเนี่ยเป็นในส่วนของการปรับปรุงศูนย์อัจฉริยะเพื่ออุตสาหกรรมฮาลาลศูนย์นี้เนี่ยใช้งบประมาณทั้งสิ้น237 ล้านเศษครับเป็นงบผูกพัน3 ปีเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วผมจะบอกว่างบผูกพัน3 ปี200 กว่าล้านท่านประธานครับปัตตานีเนี่ยมีโครงการส่งเสริมอาหารฮาลาลเนี่ยตำบลน้ำบ่ออำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีที่มีเนื้อที่173 ไร่ศอบต.เองก็เป็นหน่วยงานที่ดูแลอยู่แล้วใช้งบประมาณเยอะมากครับท่านประธานเป็นงบของนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย70 กว่าล้านเป็นงบของศอบต.อีก20 กว่าล้านทีนี้งบเป็นร้อยล้านเนี่ยมาตั้งแต่ปี 47 เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2549 ท่านประธานได้มีมติอนุมัติให้ยุบเขตอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลจังหวัดปัตตานีเนี่ยนิคมนี้นะฮะถูกปิดลงไปถามว่าวันนี้เนี่ยท่านเอางบประมาณตรงนี้เนี่ยไปทำอุตสาหกรรมฮาลาลอีกแล้วมันไม่ซ้ำซ้อนหรือเปล่าครับท่านประธานจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าคนใน3จังหวัดเนี่ยเขาอยากได้ไหมอุตสาหกรรมฮาลาลเขาอยากได้แต่การที่มาทำแล้วมาทิ้งมาขว้างแล้วทำแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรต่อคน3จังหวัดเขาก็ไม่เอาครับท่านประธาน100 ล้านที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไม่ได้ทำอะไรแล้วเอาตรงนั้นไปใช้ได้ไหมไม่ใช่ว่าไปเปิดพอร์ตใหม่ไปเปิดอันใหม่ท่านประธานฝากท่านประธานด้วยครับขอบคุณมากครับ